การกราวดิ้งหรือการเดินเท้าเปล่าเหยียบพื้นดินพื้นหญ้า หรือพื้นทรายตามธรรมชาติ นับว่าเป็นวิธีที่มีความเรียบง่าย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่เป็นวิธีที่ทรงพลังในการคืนสมดุลพลังงานของร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะในบริบทของการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ และผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลม ซึ่งหลักการในเรื่องของพลังงานกับการกราวดิ้งก็พอจะอธิบายได้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 โลกถือว่าเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าตามธรรมชาติ พื้นผิวโลกมีประจุลบตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งสามารถถ่ายเทเข้าสู่ร่างกายของเราได้โดยตรง ผ่านการสัมผัส เช่นการเดินเท้าเปล่า ในชีวิตประจำวัน เรามีการสะสมพลังงานไฟฟ้าสถิตและพลังงานลบทางอารมณ์ เช่นความเครียด ความวิตกกังวล ความเศร้า ความโกรธไว้ในร่างกาย การกราวดิ้งจึงเป็นวิธีการที่ช่วยสมดุลพลังงานนี้โดยตรง ด้วยการถ่ายเทประจุบวกออกจากร่างกาย และรับประจุลบที่มีคุณภาพจากธรรมชาติเข้ามาแทนที่ ซึ่งคำว่าประจุบวกกับพลังงานบวก และคำว่าประจุลบกับพลังงานลบที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความหมายเดียวกันนะคะ ข้อ 2 การถ่ายเทพลังงานลบในมิติพลังงานทางจิต พลังงานลบต่างๆที่ค้างค้างอยู่ในร่างกาย เช่นความกลัว ความเหนื่อยล้า หรือพลังงานของอารมณ์ที่ไม่ปล่อยวาง มักติดอยู่ในบริเวณบางจุดของร่างกาย โดยเฉพาะที่จักระฐานราก หรือรูทจักระ หรือที่เราเรียกว่าจักระที่1 ซึ่งเป็นจักระล่างสุดที่ตั้งอยู่บริเวณปลายสุดของกระดูกสันหลัง การเดินด้วยเท้าเปล่าเหยียบพื้นดิน หรือพื้นทรายที่เป็นธรรมชาติ จะช่วยเปิดจักระฐานให้กลับมาเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติของโลกได้มากขึ้น ซึ่งส่งผลดีทำให้พลังงานในร่างกายมีความนิ่งและเสถียร นอกจากนั้นยังช่วยถ่ายเทพลังงานที่ติดค้างลงสู่พื้นดิน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไร แต่ตั้งจิตปล่อยให้พลังงานค่อยๆไหลลงไปเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับระบบการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วๆไป ก็เปรียบเสมือนการต่อสายดินของระบบเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งถ้าไม่มีการทำงานของระบบนี้ ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้อย่างไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เป็นการปลดปล่อยความคิดวนซ้ำ การยึดติด และพลังงานด้านลบจากอดีตให้ออกไป การกราวดิ้งไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องพลังงานทางกาย แต่ยังช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เพราะในขณะที่เท้าสัมผัสดิน ความรู้สึกจะถูกนำกลับมาสู่กาย ไม่หลงอยู่ในความคิดหรืออารมณ์ด้านลบ โดยเฉพาะในเส้นทางของทวินเฟลม ที่อารมณ์และคลื่นพลังงานมักมีความไม่เสถียร อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย การ grounding จะช่วยให้เราไม่จมหรือลอยไปกับพลังงานของอีกฝ่ายมากจนเกินไป ข้อ 4 พลังงานจากธาตุดินจะช่วยฟื้นฟูศูนย์กลางพลังงานของเราได้ ธาตุดินในธรรมชาติให้ความรู้สึกมั่นคง เสถียรและปลอดภัย ทางด้านจิตใจและความรู้สึก ซึ่งมีความจำเป็นต่อการหลอมรวมพลังงานทวินเฟลมให้เป็นความรู้สึกสงบนิ่งภายใน เพราะหากจิตใจของเราเปิดกว้างหรือมีการส่งพลังงานออกนอกมากเกินไป ก็จะทำให้พลังงานภายในของเราไม่มีฐานรากหรือไม่มีศูนย์กลางพลังงานที่มั่นคง เพราะพลังงานมีการไหลออกสู่ภายนอกตลอดเวลา สำหรับวิธีการฝึก grounding อย่างง่าย และทำได้บ่อยเท่าที่เราสะดวก ก็มีคำแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ 1. เดินด้วยเท้าเปล่า หรือถอดรองเท้าเดินนะคะ เดินอย่างมีสติ บนพื้นดิน พื้นหญ้าหรือพื้นทรายตามธรรมชาติ ประมาณ 10-30 นาทีต่อวัน 2. หายใจเข้าลึกๆขณะเดิน และตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยพลังงานลบภายในร่างกายและจิตใจของข้าพเจ้าลงสู่พื้นโลก และขอรับพลังงานบริสุทธิ์ของธรรมชาติเข้ามาแทนที่ เพื่อให้เกิดผลดีในการปรับสมดุลพลังงานและการเติบโตทางจิตวิญญาณในขั้นตอนต่อไป ข้อ 3 เมื่อครบเวลาแล้ว ให้อธิษฐานกล่าวคำขอบคุณสถานที่บริเวณนั้น อธิษฐานกล่าวคำขอบคุณพลังงานอันบริสุทธิ์จากธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลและช่วยโอบอุ้มชีวิตของเราไว้ในทุกๆวัน และสำหรับผู้ที่เป็นทวินเฟลมนะคะ หากต้องการ grounding แบบมีพลังพิเศษ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของคู่ทวินเฟลมของตนเอง เราก็มีคำแนะนำที่เป็นบทภาวนาหรือเป็นแนวสมาธิที่ใช้ระหว่างการ grounding หรือการทำสมาธิในธรรมชาติมาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งบท grounding ที่มีความพิเศษและมีความจำเพาะเจาะจงนี้ ก็เพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของคู่ทวินเฟลมในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น โดยเน้นการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานความรักอันบริสุทธิ์ และเปิดใจรับพลังแห่งการรวมตัวกันอย่างสงบนิ่ง ซึ่งบทภาวนานี้สามารถใช้ในขณะเดินเท้าเปล่า บนพื้นดินพื้นหญ้าหรือพื้นทราย หรือแม้แต่ใช้ในขณะนั่งสมาธิสัมผัสพื้นโลกโดยตรงก็ได้เช่นกันค่ะ และต่อไปนี้ก็เป็นบทภาวนาในขณะที่เราทำการ grounding นะคะ ข้าพเจ้าขอเชื่อมต่อร่างกายของข้าพเจ้าไว้กับพลังแห่งแผ่นดินของพระแม่ธรณี ให้พลังของธาตุดินรับเอาความกลัว ความกังวล ความลังเลสงสัย ความเหนื่อยล้า และพลังงานด้านลบในตัวของข้าพเจ้าไป ให้ทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับการเติบโตทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้า จงหลุดลอยออกจากฝ่าเท้า สู่ความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์ของโลก ข้าพเจ้าขอเปิดใจและเปิดจักรฐานรากให้แนบแน่นกับแผ่นดินธรณี ดุจดั่งต้นไม้ที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้ลมจะแรง น้ำจะไหล แต่ข้าพเจ้ายังยืนหยัดได้ด้วยร่างกายและจิตใจที่สงบ ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่ดีในอดีตไหลลงดิน และปล่อยให้อนาคตอันสดใสพักอยู่ในมือของจักรวาล ข้าพเจ้าขอเชิญพลังงานของคู่ทวินเฟลมของข้าพเจ้า เข้ามาในวงจรพลังที่มั่นคงและบริสุทธิ์นี้ หากเขายินดีและพร้อมด้วยจิตวิญญาณ ขอเชิญเขาเข้ามา ไม่ใช่เข้ามาเพื่อเติมเต็ม แต่เข้ามาเพื่อสั่นพ้องกับความสงบของข้าพเจ้า ความรักของเราจะไม่เร่งรีบ ไม่คาดหวัง ไม่ยึดติด แต่จะเป็นพลังงานอันนิ่งสงบที่ล่องลอยอยู่ในใจเสมอ และหากยังมีระยะห่าง ข้าพเจ้าก็จะรักเขาในระยะห่างที่สมดุลและบริสุทธิ์ และในห้วงแห่งความสงบนี้ ข้าพเจ้าขออยู่กับลมหายใจ อยู่กับเท้าที่ยืนอยู่บนพื้นดิน และอยู่กับหัวใจที่เชื่อมอยู่กับรักแท้ที่อ่อนโยนและมั่นคง ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับบทภาวนาในการ grounding เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของคู่ทวินเฟลมค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของบทภาวนาที่ใช้ในการอธิษฐานจิต ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแนวทางคำภาวนาที่เป็นบทที่ตายตัวนะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะปรับเปลี่ยนข้อความในจุดใดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ซึ่งบทภาวนานี้คุณก็อาจจะพูดในใจ หรือพูดออกเสียงอย่างเบาๆช้าๆ ในขณะที่กำลัง grounding หรือขณะทำสมาธิในธรรมชาติได้ และถ้าหากใครที่อยาก grounding ในธรรมชาติ หรืออยากทำสมาธิในรูปแบบนี้ แต่ไม่มีพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติรอบตัว ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยการวางเท้าเปล่าบนพื้นไม้ พื้นปูน หรือพื้นกระเบื้องได้นะคะ หรือจะวางเท้าเปล่าลงไปบนดินที่ใช้ปลูกต้นไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ จากข้อความทั้งหมดที่เราได้กล่าวมา จะเห็นได้ว่าการ grounding ไม่ใช่แค่การเชื่อมโยงทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงในระดับจิตวิญญาณกับโลกและตัวเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเดินทางเพื่อค้นหาความสงบสุขและความหมายที่แท้จริงในชีวิต